สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับผมแอดอินดี้นะครับในช่องสตอรี่ของผม วันนี้ผมก็จะมาพา พี่ๆน้าๆนะครับ ที่ชอบในเรื่องของขลัง ของธัญสิทธิ์ อ่าไม่ว่าจะเป็นของที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือว่า มีบุคคลสร้างขึ้นมานะครับ ครับวันนี้ผมก็มีของอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นที่เป็นของธัญสิทธิ์นะครับ ที่เป็นของหายากนะครับ มาให้พี่ๆน้าๆได้ชมกันนะครับ ที่ผมถืออยู่นี้เขาเรียกว่าขวานฟ้านะครับ ที่เป็นขวานหิน ไม่ใช่เป็นขวานแบบสำริดนะครับ ให้พี่ๆน้าๆดูนะครับว่าขวานฟ้าที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับ เป็นขวานหิน นะครับ ผมคงไม่สร้างขึ้นมาได้เองแน่นอนนะครับ ดูจาก ผิวด้านนอกนะครับ ผ่านการใช้งานมานะครับ ผมก็จะใช้เวอร์เนียนะครับ วัด ให้พี่ๆน้าๆได้ดูนะครับ ว่าความกว้างนะครับ ความกว้างความสูง แล้วความใหญ่ความหนาอะไรประมาณนี้นะครับ ว่าครับประวัติของขวานฟ้าที่ผมถืออยู่นี้นะครับ ก็ได้มาจากคุณตานะครับ เป็นมรดกตกทอดมา ครับ ซึ่งคุณตานะครับก็ได้บอกผมว่าท่านได้ไปได้มาจากบนภูเขานะครับ วันที่แกไปได้มาก็วันนั้นแกขึ้นไปบนภูเขาคนเดียวนะครับ แล้วก็ไป หาเก็บสมุนไพรในป่า แกบอกว่าวันนั้นเป็นตอนกลางวันประมาณเกือบเที่ยงนะครับ แดดแดดแรงมากเลย แล้วก็มีเสียง เหมือนเสียงฟ้าผ่านะครับ เสียงฟ้าผ่าดังเปี้ยงลงใกล้ๆกับที่แกอยู่ประมาณสามสิบเมตรครับ พอแกได้ยินเสียง ฟ้าผ่านะครับ แกก็เลยลุกเดินไปดูนะครับ ตรงที่ฟ้าผ่า พอไปถึงนะครับ ตรง ที่ฟ้าผ่าลงนะครับ ก็จะลงตรงที่กลางตอตอไม้นะครับ แล้วแกก็ไปเห็นไอ้ตัวขวานฟ้านะครับ มันปักอยู่บนกลางตอนะครับ แล้วคุณตาก็ผมก็ได้เก็บมานะครับ เก็บมาจากตอบนภูเขาเลยครับ แล้วก็ มาสังเกตดูอีกทีก็ในตัวขวานนะครับ ก็มีรอยบิ่นนะครับ รอยบิ่นรอยแตกนะครับ ผมพูดนะครับ สันนิษฐานว่า น่าจะ ผ่าลงมาแล้วก็บิ่นนะครับ ถ้าบิ่นบิ่นแล้วไอ้ เทพรามสูรท่านไม่ไม่เอากลับคืนนะครับ ก็เลย เฟี้ยงทิ้งเลยครับ คือผ่าลงมาแล้วก็ทิ้งเลย ครับ ครับพี่ๆน้าๆได้ดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ คิดว่า เป็น สิ่งที่สร้างขึ้นมาหรือว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับ นะครับ ผมว่าถ้าถ้าสร้างขึ้นมาไม่น่าจะทำได้ขนาดนี้นะครับ นะครับ ถ้าสร้างขึ้นมาถ้าเป็นคนสร้างขึ้นมาจริงๆก็น่าจะอายุหลายร้อยปีนะครับ ดูครับ ดูแวววาวดูเงางามดูมี คราบตะไคร่ด้วยครับ ผ่านการใช้งานมาน่าจะ นานพอสมควรนะครับ ครับพอ รับชมจบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อคลิปหน้าผมได้ลงจะได้ ไม่พลาดกับคลิปต่อๆไปนะครับ ผมจะหาแต่ของแปลกๆมาให้ดูนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ